สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับผมเรากลับมาพบกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อที่เรา turn มาในวันนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อของเลนโซ่แท้นะครับเลนโซ่เป็นคนผลิตนะครับ เป็นงาน TRD ของเอเชียนะครับผมตัวนี้นะครับ ลูกค้าหลายท่านเห็นลายตัวนี้ก็คงจะงงเอ้าทำไมมันเป็นล้อ TRD มีลายนี้ด้วยเหรอ อันนี้คือ TRD เอเชียนะครับจะเหมือนกับของ Revo ของ สิบแปด ที่เป็นลายหกก้านนะครับจะอารมณ์เดียวกันเป็นของไทยเขาเรียกเอเชียทำนะครับรู้ได้ไงว่าเป็นเลนโซ่แท้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับมีตราเลนโซ่นะครับเดี๋ยวผมจะมีจุดตายนะครับ ที่เอาให้ดูว่าเออมันเป็นของเลนโซ่แท้ๆนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับ หลังล้อนะครับ ตรงนี้ก็จะมี plate บอกนะครับอ่านี่นะครับผมอันนี้เขาเรียก plate นะ นะครับ ก็จะมีเห็นไหมครับ เขียนว่า TRD นะครับ ก็จะมีรหัสมี part number ถูกไหมครับอ่านะครับ แล้วก็มีสีบอกนะครับผมสเปคขอบสิบเจ็ด กว้าง แปด นะครับห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับผมแล้วก็ผลิตเมื่อนะครับ production นะครับก็คือ March มีนาคมนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ โดยบริษัท TRD Asia Co Ltd เห็นไหมครับ อันนี้ล้อแท้นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หลังล้อมีอะไรบอกเรานะครับ ถ้าล้อแท้เลนโซต้อง made in Thailand นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่อ่า made in Thailand เลย นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ล้อแท้เลนโซแน่นอน นะครับ แล้วก็ขอบ เท่าไหร่เอ่ย อันนี้ไม่ใช่นะครับหกรูร้อยสามเก้าจุดเจ็ดไม่ใช่ เป็นห้ารูร้อยสิบสี่จุดสามนี่ นะครับผมห้ารูร้อยสิบสี่จุดสามนะ นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือ ทุกอย่างบอกบนเพจแล้วนะครับ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ อันนี้คือให้ดูที่ก้านเฉยๆ นะครับ ตัวนี้ นะครับผมเป็นขนาด ห้า รูมาตรฐานนะครับ ใส่ได้กับรถ Toyota Vigo Revo ตัวเตี้ยได้หมดเลยนะครับ Camry Alphard Vellfire Innova Estima ใส่ได้นะครับ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ถามว่าเอาแล้วยางไปไหน turn มาล้อเปล่าเหรอใช่นะครับผม turn มาล้อเปล่า แต่ถ้าลูกค้าสนใจผมมียางขายนะครับ ใส่กับรถอะไรก็บอกนะครับ เดี๋ยวผมจัดยางให้นะครับ ยางที่ร้านเราก็จะมีDunlop Bridgestone Michelin นะครับกู๊ดเยียอะไรพวกนี้เป็นยางติดรถเลยโยโก้พวกนี้มีหมดนะครับล้อพวกนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าผม turn มาในราคาไม่แพงนะครับ เบิกใหม่แพงนะวงนึงต้องมีประมาณสักสี่พันบวกลบมั้งผมเดานะครับ แต่ว่าซื้อที่ร้านเราเนี่ยถูกกว่าเบิกใหม่เกินครึ่ง นะครับ ได้ล้อใหม่ๆด้วยลูกค้าเปลี่ยนมา สาม วัน นะครับอ้าวแล้วคำถามคือแล้วทำไมถึงถอด อันนั้นเพราะว่าลูกค้าเขามีเหตุจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนเพื่อเดินทางกลับบ้าน นะครับ แต่พอใส่ไปแล้วปุ๊บไม่ชอบก็เลยมาเปลี่ยนเป็นล้อแท้ติดรถไปใส่นะครับผมผมก็เลยต้อง turn ไว้ นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ร้านเราอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับ ร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตรนะครับ ไม่ต้องเข้าซอย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับ เบอร์ติดต่ออยู่ภายใต้คลิปนะครับ ก็จะมีเบอร์ของต้นนะครับ ลงท้ายด้วย แปดหกห้าศูนย์ แล้วก็เบอร์ของผมนะครับ ผมก๊อฟลงท้ายด้วย เจ็ดสี่สี่สี่ นะครับ ผมอยากคุยกับใครโทรไปได้เลย เบอร์โทรเป็นไลน์ด้วยนะครับ add ไลน์มาได้นะครับผม ก็คลิปนี้ขอฝากไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองขอลาไปก่อน สวัสดีครับ